ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่สี่ของวันนี้โอ้โหถ่ายยาวไปเลยนะช่วงเวลาดี นะไอการถ่ายคลิปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วย นะว่า เราควรที่จะถ่ายตอนไหน แล้วก็การพูดที่มันไหลลื่นเนี่ยสามารถทำให้ถ่ายต่อเนื่องได้ยาวนานโอเคคลิปนี้ก็ได้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วว่าเอ้ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกตัวกลางๆพอ นะไม่ได้เน้น option อะไรที่มันแบบ safety อะไรชั้นสูงอะไรขนาดนั้นนะการตกแต่งก็พอประมาณ นะเบาะหนังต้องมีนะเป็นเกรดกลางที่ขายดี นะรอบนี้จะมาเปรียบเทียบ D-Max Z นะเกียร์ธรรมดานะกับ REVO Mid เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ Mid Power นะหรือว่าเครื่องยนต์กำลังต่ำ กันต่อนะว่า สองคันนี้ถ้าเป็นผมผมเลือกคันไหน จะเป็นไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ยาวนับยาวเข็ดคอหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยเมื่อยคอกันเลยทีเดียวเชียวนะ โอเคเพราะนอนถ่าย นะคลิปนี้ก็จะมาดู นะตัวกลางที่ขายดี นะ คนไม่ค่อยพูดถึงนะเพราะว่ามันขายดี <laughs> นะมาทีไรก็หมดนะดูดูแล้วก็น่าจะหมดแหละเป็นรุ่นที่ขายดีออปชั่นสมพอ เรียกว่า สมเหตุสมผลนะราคาไม่แรงเกินนะถึงแม้ว่ายุคนี้มันก็จะเกือบจะทะลุล้านแล้ว นะ D-Max Z กับ REVO Mid นะครับ D-Max จะเป็น สองจุดสอง REVO จะเป็น สองจุดสี่ นะเกียร์ธรรมดาทั้งคู่ หก สปีด นะมาเริ่มที่ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ครับภายนอกก็เหมือนเดิมนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทั้งคู่นะหลอดไฟตัดหมอก แอล อี ดี เซ็นเซอร์ก็จะไม่มีแล้วนะในเกรด Z นะในเกรด Mid ของ REVO ก็จะไม่มีเซ็นเซอร์หน้าแล้ว นะแต่ REVO เนี่ยรู้สึกว่าจะได้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติส่วนตัวผมคิดว่า ได้ก็ดีไม่มีก็ได้นะ นะกระจกมองข้างโครเมียมใน REVO D-Max ก็เป็นสีเดียวตัวรถมือจับประตูโครเมียมหลอดไฟท้าย แอล อี ดี มีทั้งคู่ เอ่อมีกล้องมองหลังล้อ สิบแปด นิ้ว REVO ได้ two-tone D-Max ได้สี บลอนด์ เงินทั่วไป หน้าภายในก็ได้เบาะหนัง หน้าจอ แปด นิ้วใน D-Max REVO เนี่ยรู้สึกว่าจอ สิบ นิ้ว นะ อะไรอีกอะ Cruise Control REVO น่าจะไม่มีน่าจะตัว Cruise Control ตัวนี้นะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะแต่ยังไม่แปรผันนะต้องใช้คำนี้ REVO น่าจะไม่มีในเกรด Mid นะแต่เพิ่มได้นะเพิ่มได้ถ้าอยากได้ Cruise Control ต้องไปซื้อเกรด High นะใน REVO รู้สึกว่านะรู้สึกว่าที่ไล่ไล่ดูสเปคนะ อะไรอีกล่ะ แอร์ธรรมดาทั้งคู่ นะครับแอร์หลัง REVO ตัว Mid ไม่มีนะรู้สึกว่าจะไปมีในตัว High นะรู้สึกว่ามีในตัว High นะอืมประมาณนี้แหละนะที่ต้องรู้ ในเกรดกลางๆอืม เครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะ สองจุดสอง ใหม่ใน D-Max Max Force นะแรงม้าก็ที่พูดไปคลิปที่แล้วนะไม่ต้องพูดแล้วมั้งนะหรือว่าต้องพูดวะต้องพูดหน่อยนะบางทีคนหลงเข้ามาดู นะก็หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิด เอ่อ สี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับ เราลองมาดูใน REVO กันว่าสเปคมันเนี่ย นะสเปคมันนะ ว่าถ้าเป็นยกสูงเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะได้แรงบิดเท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันในคลิปที่แล้ว ทีนี้ต้องมาดูแล้วแหละ นะเกียร์ธรรมดามิดอยู่ไหนเอ่ย เกียร์ธรรมดา มิดนี่ ชื่อรุ่นยาวมากกันเลยทีเดียวเชียว เครื่องยนต์ นะพอเป็นยกสูงเกียร์ธรรมดาเนี่ยแรงม้าเท่าเดิม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เกียร์เดียวกันงงนะครับ มันมันหายไปไหน เอ่อก็คือแรงม้าเท่ากัน แล้วข้อมูลตรงนี้มันหายไปไหนวะ แรงม้า แรงบิดมันไม่ไม่ใส่มา คืออะไรครับเนี่ย <laughs> แล้วกูจะพูดต่อยังไงครับเนี่ยแต่เอาเป็นว่าแรงบิดนะลองลองดูหมวดอื่นก่อนดิ เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย แป๊บหนึ่งนะต้องดูเกียร์ธรรมดาที่ใกล้เคียงกันดู entry ก็ได้วะ ไม่บอกแรงบิดเฉยเลยอ่ะเอานี่แรงบิดนี่ประมาณนี้ แรงบิดเกียร์ธรรมดา นะอยู่นี่ สี่ร้อยก็จริงนะมาพันหกเท่ากัน นะแต่ลากได้สั้นกว่ามาแป๊บเดียวครับ แสดงว่ามาแป๊บเดียวนะ แต่ D-Max มายาวกว่านะก็ก็คลายข้อสงสัยกันไป นะ อืมเอาเป็นว่า D-Max ได้เปรียบเรื่องเครื่องยนต์แหละนะกำลังเครื่องยนต์ที่แรงดีกว่า นะแต่ REVO ชดเชยด้วยเอ่อคันเร่งไวนะ ยังไงยังไงมันก็ต้องขับสนุกกว่าแน่นอนนะผมมองว่ายังไงยังไงมันก็จะ ขับสนุกกว่าเออ นะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะ เนี่ยเป็นตัวที่ขายดี คนก็ไม่ค่อยพูดถึงกันมากหรอกนะที่เขา present ตาม YouTube อะไรพวกเนี้ยก็จะไปเน้นตัวท็อป ซะเยอะนะไอตัวใช้งานจริงๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีพูดถึงกัน นะเป็นรถที่ น่าใช้นะ ไม่ได้ต้องการออปชันที่มันเยอะแยะมากมายวุ่นวายเอาให้มันขับได้มีระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะพวกเสถียรภาพการทรงตัวก็ดีโอเคแล้ว นะเนี่ยเป็นรุ่นที่น่าใช้ นะแต่ว่า D-Max แพงกว่าถ้าเป็นผมผมก็ยังเลือก D-Max แหละเพราะว่าโดยรวม นะถ้าเน้นนั่งเนี่ยมันนั่งสบายกว่านะไอเนี่ยมันนั่งสบาย นะไอเนี่ยเคยนั่งแล้วมัน เบาะหลังมันชันนะ กว้างขวาง นะไอ้นี่ต้องรอตัวใหม่อย่างเดียวอะนะพูดไปเหมือนกับคลิปที่แล้วแหละถึงแม้ว่าเป็นยกสูงก็ตาม นะนั่งสบาย นะเอ่อประหยัดน้ำมันกว่า นะเครื่องยนต์ สองจุดสอง ใหม่ก็น่าจะประหยัดแหละเพราะถังน้ำมันก็ขนาด เจ็ดสิบหก ลิตรเท่าเดิมนะ Revo แปดสิบ ลิตร นะไอ้นี่เติมน้อยวิ่งได้ไกลนี่ก็เติมมาก วิ่งได้ พอๆกันถ้าเติมมากวิ่งได้พอๆกันเนี่ยไอ้นี่ก็ประหยัดกว่า นะ คุณก็คนก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้กัน นะบางทีก็สิบห้าโลลิตรนะแต่ลืมไปว่าเฮ้ยของกูเติมเยอะกว่านะของ Revo เติมเยอะกว่าไอ้เนี่ยแปดสิบลิตรนะถังน้ำมัน อันนี้เจ็ดสิบหกนะ เท่าเดิมนะรู้สึกว่าถังน้ำมันเท่าเดิม เห็นไหมอันนี้สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรอันนี้สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะแต่ไม่ได้พูดกันเลยว่าไอ้นี่มันเติมมากกว่า <laughs> เนี่ยคือสิ่งที่เขาไม่ค่อยเจาะลึกกัน นะ ไอ้รู้ได้ไงว่าเฮ้ยมันกินเยอะกว่าก็เราใช้ Revo เหมือนกันนะ Revo ตอนเดียวกับเคลื่อนสี่ล้อ มันก็ถังน้ำมันเท่ากันทั้งหมดแหละ นะ D-Max ตอนเดียวกับเคลื่อนสี่ล้อถังน้ำมันก็เท่ากันหมดนะพอจะเปรียบเทียบอ้างอิงกันได้เติมเต็มนะไอ้ D-Max วิ่งได้พันโล Revo วิ่งได้พันโลอ้าว เนี่ยประมาณนี้ นะเขาไม่ค่อยพูดถึงกัน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็มานี่แล้วกันนะไม่มีอะไรเยอะตัวกลางเนี่ยมันก็กลางๆ เป็นรุ่นที่น่าใช้ นะเหมาะกับการใช้สำหรับคนทั่วไปนะมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกด้วยนะ อ้าวเดี๋ยวพูดถึงเกียร์อัตโนมัติหน่อยนะพ่วงไปเลยนะรอบนี้ชอบพ่วงเกียร์อัตโนมัติใน เกรด Z นะต้องเพิ่มเงินประมาณเท่าไหร่มาดูกันนะครับ ถ้าคุณอยากได้เกียร์อัตโนมัติขับสบายนะใน D-Max นะแล้วก็สับกันมันแปดสปีด ต้องเพิ่มเงินถึง สามหมื่น สามหมื่นเก้าพัน นะรู้สึกประมาณนั้นแหละ สามหมื่นเก้าพัน ในเกรด Z นะ อุ้ยยาเลยมั้ยแพงนะ แพงใช้ได้เหมือนกันนะเพิ่มเงิน สามหมื่น กว่าในเกรด Z นะถ้าเป็น Revo ล่ะ Revo ถ้าคุณอยากได้เกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะในเกรดมิดเดี๋ยวต้องดูราคาตรงนี้ก่อน อ้าวมันกดไม่ได้นะ ตัวมิดตัวนี้เนี่ยมัน เก้าสามหนึ่ง นะ เก้าสามหนึ่ง ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ก็เริ่มขายดีแล้วนะผมว่า เก้าสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง ลบ ครับถ้าเป็น Revo เนี่ยคุณต้องเพิ่มเงิน ห้าหมื่น ห้าหมื่น กันเลยทีเดียวเชียวนะ นี่กูดูไม่ผิดหรือเปล่า ห้าหมื่น นะแม่เจ้า แต่มันแพงขนาดนี้ ห้าหมื่น นะ เมื่อกี้ เก้าแปดหนึ่ง อันนี้ เก้าสามหนึ่ง นะ ห้าหมื่น โอ้ my god กลายเป็นว่าถ้าซื้อเกียร์อัตโนมัติเนี่ย D-Max เพิ่มเงินนิดหน่อยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวมันเองนะ แต่ถ้าเป็น Revo เนี่ย โอ้โหเว้ย ใช้ได้เลยว่ะนะ แต่เอาเป็นว่าก็เลือกตามที่คุณถนัดการใช้งานแล้วกันนะ บางคนก็ขับเกียร์ธรรมดาไม่ค่อยชำนาญก็ไม่ว่ากันนะ ไปเอาออโต้ก็ได้เพิ่มตังค์นะ แต่ว่าถ้าใครขับเกียร์ธรรมดาเนี่ยผมมองว่าเกียร์ธรรมดาดีนะ ใช้ชีวิตกับมันง่ายนะ รถติดก็ขับได้สำหรับ D-Max นะ สำหรับ Revo ไม่รู้นะ ตัวใหม่ปรับปรุงเรื่องคลัตช์หรือยังไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆตึงนะ จากผู้ใช้งานจริงเนี่ยก็ยังตึงๆอยู่นะ ในสี่ประตูเนี่ยมันน่าจะน่าจะปรับได้แล้วมั้งนะ ถ้าปรับก็ดีแต่ไม่ปรับเนี่ยเหนื่อยนะครับ ในเมืองเกียร์ธรรมดาเหนื่อย ตึงน่องแข็งอ่ะ ต้องไปเข้าฟิตเนสวิ่งให้กล้ามขาขึ้นนะ คุณจะขับ Revo ได้อย่างสบาย หายห่วงนะ ถ้ากำลังขาคุณดีนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละ ก็สวัสดีครับผม